หนาวมากสิบองศา ตอนนี้กำลังจะไปเชียงใหม่แต่ว่า เป่าผมแป๊บได้ค่ะตั้งกล้องมาใหม่ต้องใช้หน่อย เป่าผมเสร็จแล้ว ออกจากบ้านดีกว่ากี่โมงละบ่ายสองบ่ายสองยังอยู่นนทบุรีอยู่เลยจะถึงเชียงใหม่กี่โมง โอเคเราจะไปเชียงใหม่กันแต่ว่า เราไม่รีบนะ ไปเรื่อยๆค่อยๆไปเหนื่อยก็พัก ง่วงก็นอนจะถึงเชียงใหม่กี่โมงไม่รู้เราดูแล้วกัน และนี่คือของที่เราขนไปทั้งหมดไม่รวมข้างใน ของแน่นมากเสื้อผ้าสองคนคนละฝั่งโต๊ะเก้าอี้เตรียมไปทำงานของกิน พร้อมหรือไม่ ไม่ กี่โมงแล้วกำลังจะบ่ายสอง ยังอยู่ไทรน้อยอยู่เลย แล้วรถก็แน่นมากจะนอนยังไงเนี่ยออกรถมาได้หนึ่งชั่วโมง จอดเซเว่น หาอะไรกินแล้วก็ถ้ากินข้าวเพราะว่าง่วงกินข้าวเพราะว่าอุ๊ยสรุปมีนี่ใช่ไหมวะ
ผัก
ข้าวกระดูกหมูทอดกับข้าวเหนียวมีพริกด้วย อืม
คนน่าเดียวได้
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
น่าจะ นครสวรรค์แล้วก็กำลังจะเข้ากำแพงเพชรหรือพิษณุโลกไม่แน่ใจ
จอดพักรถครั้งที่หนึ่งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา นั่นไง ไปจ้าเดินทางกันต่อเดี๋ยวจะค่ำจะมืดถึงกี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย ไปต่อหนทางอีกยาวไกล ตอนนี้ทุ่มครึ่งอยู่ที่ไหนนะ
กำแพง
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเพชร
อยู่กำแพงเพชรยังไม่ถึงเลยทุ่มครึ่งแล้วไปกันต่อ ตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบอยู่ที่ ลำปาง ตอนนี้อากาศหนาวมากสิบกว่าองศาฟ้าขึ้นเพราะอากาศเย็นกว่าข้างใน กำลังหาถุงเท้าใส่กัน โอ้หนาวมากนี่ขนาดยังไม่ถึงเชียงใหม่นะเนี่ย <laughs> อีนี่มันตดในรถเนี่ยจอดใส่รองเท้าแล้วก็ตดน่ะ น่าเกลียด โอเคตอนนี้เวลาประมาณห้าทุ่มนิดๆจอดพักรถครั้งสุดท้ายอีกประมาณร้อยกว่าโลก็จะถึงเชียงใหม่แล้วก็ไปรอดูตอนถึงเชียงใหม่เลยแล้วกัน ตีสี่ ตื่นละ หนาวมากกลางคืน นอนเปิดกระจกเหมือนเปิดแอร์หนาวเกิน อืมเหมือนนอนในตู้เย็นเยี่ยหนาวมาก ใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงตีนว่าห่มสามผืนยังไม่อยู่เลยหนาวเกิน โอ้ยวิวข้างทางจะดีไหมเนี่ย
ถึงเอามาก็ไม่ได้เปิด
ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วจะมาแต่งหน้า
ได้ไม่แย่
มันมองไม่เห็น
กูเห็น
ทริปวันนี้ไปไหนบ้าง
ยังไม่มีแผน
แต่ว่าจะเป็นทริปไหว้พระใช่ไหม
ใช่ทำบุญเอาแล้วก็ใช่
เออหลักๆก็คือไหว้พระทำบุญ อย่างเดียว
ไม่หนาว
ก็ไม่นะ
ก็ไม่หนาวเท่าไหร่
ไปทำบุญกันดีกว่า ไปค่ะออกเดินทางกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆก็น่าจะถึงละ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดใส่ขายาวเลยยังใส่ชุดเมื่อวานอยู่เลย จะนอนพักแป๊บเดียว <laughs> ตื่นมาเช้าแล้วเริ่มได้ยินภาษาเหนือ หนาวอากาศหนาวมาก สิบสององศา โอ้โห หนาวมาก หนาวมากสิบองศา เย็นเย็นโอ้เย็นเย็น อากาศเย็นมากควันออกปาก เห็นปะ ในกล้องเห็นไหมไม่รู้จะควันออกปาก หนาว กำลังหาที่เที่ยวเพราะว่าตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วฟ้ายังมืดอยู่เลย จะไปวัดก็ยังไม่ได้เพราะมันมืดเกิน สรุปเราจะขึ้นพระธาตุดอยสุเทพกัน ตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้วฟ้ายังมืดอยู่เลย ก่อนขึ้นดอยเราไปใส่บาตรตอนเช้ากันดีกว่า หนาวมาก มาเย็น นี่แบตจะหมด ใส่บาตรก่อน มันขึ้นกระพริบยัง ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นดอยสุเทพต่อ ครั้งแรกกับการขับรถขึ้นดอยสุเทพ
ใช่
หนาวมากทางโค้งเยอะมาก
วิ คนสวย
สวยจริงเหรอ
มีลมออกปาก ทุกคน ลมออกปากหนาวมาก
ไปไหว้พระธาตุกันค่ะ กันไข่ที่อะไรคุยกันสองคน ไหนดี
ซื้อหมดเลย
ไม่มึงเอาไหมมัดไหม มาเถอะปล่อยผมไม่ได้สวยไม่สวยไม่เชื่อมึงดู อาสาอันนี้ค่ะ
ระหว่างทางไปไหว้พระก็จะมีร้าน ว้าวเป็นคนเหนือ
มันเห็นไหม
เหนือมนุษย์
ไอ้สัส
คนหนาวมากมือชาแล้ว
เห็นไหม ถึงแล้ว วัดพระธาตุ หนาวมาก ตอนนี้กำลังหาซื้อน้ำเพราะว่า เห็นแววแล้วว่าน่าจะต้องกินน้ำระหว่างทางขึ้นเพราะว่าไกลมาก คนขี้เกียจอย่างเรา <laughs> ไม่เดินบันไดจะไปขึ้นลิฟต์ น่าจะเสียนะไม่น่าฟรี อันนี้คือทางขึ้นรถราง ต้องซื้อตั๋วขึ้นไปนะ คนเยอะมาก นี่ ตั๋วคนละยี่สิบบาท
บอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะละปะลันเธออยากเป็นแฟนแล้วอายน้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
มีบริการถ่ายภาพด้วย
เก็บไว้เป็นที่ระทึก
คนเยอะมาก อืม แวะมาให้อาหารแกะกับดูอัลปาก้าที่เมริโนฟาร์ม ออกจากนี่ก็จะไปหาเล่นเครื่องเล่นหาอะไรกิน นี่ ตัวคนละร้อยแล้วก็อันนี้สามถ้วย อยู่นี่เอามาแล้ว เฮ้ยเหรอเฮ้ย ค่ะ ถ่ายไม่อยู่ มึงคอยปิดให้กูด้วย
เข้ามาดิ
อุ้ย เต็มเลย โอ้ย
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใดนะ
ฮะ
สวย
นี่มาทางนี้ กันอ่ะ
พร้อมยัง
เอามือถือเหน็บไว้ เปิดประสบการณ์ให้อาหารแกะ
โดนถีบ โดนถีบไปหลายรอบหมดแล้วจ้า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ย
ตอนนี้มาเล่นเครื่องเล่น ไม่รู้มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า แล้วก็ <laughs> มีอะไรน่าเล่นบ้าง ตั้งใจมาเพราะว่าอยากเล่นไอ้ที่มันเป็นรถรางอะที่เขาบอกว่าห้ามเบรกอะอันเดียวเลย ตอนมานี่คนละสองร้อย เฮ้ยครั้งแรก เจ้าหน้าที่อยู่ที่ไหน ดูมาจาก TikTok ไปคู่ค่ะ มันไปได้ไหม
เลยเหรอ
นั่งใช่ไหมอ่ะข้างหลังเป็นคนขับเหรอ
อุ้ย
อันไหนน่ากลัวกว่ากัน ข้างหน้าน่ากลัวกว่า เออ เพราะข้างหน้ามันเสียวที่สุดแล้วมึง มันจอดเองเหรอ เฮีย อ้าวทำไมงั้นกูต้องไปเล่นคนเดียว มันต้องจับค้างไว้ไหมวะ แป๊บนึง พี่ดันไปเลยใช่ปะ ขอรอแป๊บนึง อันได้เลยใช่ไหม อีน้อยเอาดีๆ ดันสุด
อ๋อแต่ถ้าปล่อยมันจับกูจะหลับตานะ
ตรงไหนมีกล้อง เฮ้ยมึงจับไว้หรือเปล่า แบบนึง มึงปรับอยู่หรือเปล่า ใช่เหรอ
ฮะ
ฮะ ปล่อยมือ
ปล่อยมือเหรอ
ใครบอกวะ
ใครบอกวะ
ไม่เขาบอกไอ้พวกดู ไป
นี่กูกลัว
เชียงใหม่ครั้งแรก ครั้งสุดท้าย พอพอพอ หมดแล้วทริปเชียงใหม่ ไม่มีไปต่อแล้วค่ะ
ไปกินข้าว
ไปหา เออไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเข้าโรงแรมแล้ว เพราะว่าต่อไปนี้จะไม่มีเวลาเที่ยวเราต้องทำงานอย่างเดียว เชียงใหม่พอเท่านี้เลย ครั้งหน้าเดี๋ยวมาใหม่ แต่ว่าไอ้ที่มันเล่นมันก็กูไม่เล่นแล้วนะ
กูไม่เล่น
อันเดียวพอโอ้ย
น่าชวน
รอบหน้ามาอาจจะเล่น zipline
กูนึกถึงไอ้นี่นาน
ก็สนเออยาวมาก
เออนานมากยี่หรอ
ก็สนุกดี
สองร้อยมึงให้เยอะไปไหนเนี่ย
เออ เปิดประสบการณ์ใหม่
นิดเดียวพอ
เจอกันใหม่คลิปหน้า